ซำสูงข้างหน้านี่จะเป็นอำเภอซำสูง ซำสูงนี่ก็จะเชื่อมต่อกับเชียงยืนนะคะนี่ค่ะ เนี่ยซำสูง โทนก็ประมาณ 5:00 นนะคะ อีกประมาณ10 นาทีก็จะถึง6 โมงเช้านี่คือเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะเป็นภาพบรรยากาศข้างทางค่ะของอำเภอซำสูงค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ละค่ะ เอาอีกแล้วค่ะงานนี้งานเข้าอีกแล้วไปตรงไหนโซนไหนช่วงนี้นะมีแต่คำถนนกับวางท่อ <laughs> รถหนึ่งยิ่งแย่อยู่ด้วย ดูสภาพนะคะไปตามต่อไปแล้วจะไปจบมันที่ไหนวันนี้ <laughs> พอดีหนึ่งมีงานที่นั่นนะคะ เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาก็เตรียมตัวไปวัดกันแล้วนะ หมอกก็ลงเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ คนไหนยังไม่ค่อยได้มานะคะก็ดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้หนึ่งด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นแบบหนึ่งต้องมาทำงานที่ขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะภาพสองข้างทาง ก็จะมีพระออกบิณฑบาตอยู่ค่ะวันนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ อุ้ยญาติโยม นี่ค่ะอำเภอ ข้างหน้าของหนึ่งนี้นะคะก็จะเป็นตลาดสดของเขาล่ะค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย <coughs> ความเจริญก็มีประมาณนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ก็จะมีเซเว่นนะคะแต่ว่าโลตัสยังไม่มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดอาหารเช้าอันนี้ค่ะประมาณนี้เดี๋ยวค่อยๆขับช้าๆให้ดู นี่ค่ะตลาดอาหารเช้าค่ะ บางทีหนึ่งก็แวะทานที่นี่แหละค่ะซื้อของที่นี่ไปทาน ก็ประมาณนี้แหละนี่ถนนเขาก็กว้างดีนะคะเพื่อนๆก็กำลังอยู่ในยุคพัฒนา <laughs> ก็คงจะมีประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะเชียงยืนแล้วก็ เราจะออกจากที่นี่ไปนะคะ13 กิโลเราจะถึงขอนแก่นค่ะ ภาพบรรยากาศ ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะเพื่อนๆหมอกลงเยอะเลยทุกที่เลย ไป ตามกันไปขอนแก่นกันต่อเรา บรรยากาศข้างทางหนึ่งชอบนะเพราะว่ามีควาย <laughs> กำลังกินหญ้า <laughs> ชอบค่ะเพื่อนๆตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วล่ะ ก็เห็นข้างทางสวยเลยเก็บมาฝากฝั่งนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นเพื่อนๆ เราถึงอำเภอเชียงยืนกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปกันต่อ ตอนนี้ มาถึงเชียงยืนแล้วหนาวมาก บอกได้เลยว่า หนึ่งกาก สองกาก หมอกลงเต็มที่เลยนะคะไปเราเดินทางกันต่อนะเพื่อนๆเราจะต้องเข้ายังขอนแก่นค่ะ7 โมงเช้า 7 โมงเช้า 7:30ตอกบัตรให้ทัน เขาเรียกว่าตอกบัตรทำเวลาให้ทันนะคะ อย่างนี้แหละค่ะหน้าที่การงานต้องมาก่อน เดินทางกันต่อเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางลัดเข้าขอนแก่นนะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะมีป้ายประมาณนี้นะคะ เราจะใช้เวลาเข้าไปขอนแก่น13 กิโลเองค่ะเพื่อนๆ เราจะเข้าทางบ้านหนองเข็งขอนแก่นนะคะที่หนองเข็งขอนแก่น ตะกี้แก้ข่าวนิดนึงนะ เราต้องเดินทางอีกประมาณ26 กิโลนะคะเพื่อนๆไม่ใช่13 กิโล26 กิโล จากทางลัดบ้านหนองเข็งนะคะไปยังขอนแก่นประมาณ26 กิโลนะจ๊ะไม่ใช่13ขอโทษทีไปจัดไป เท่าไหร่ก็เท่ากันแล้ววันนี้วันยังไงก็ต้องได้เดินทางเนาะเพื่อนๆสองข้างทางเป็นเพื่อนกัน ใกล้จะสว่างแล้ว ฉันเจอถนนอีกแล้วเจ้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขาทำถนนอีกแล้วหลบอีกทางหนึ่งมาเจออีกทางหนึ่งโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น โอ้ยจะถึงที่ทำงานช้าไปนิดนึงนะคะวันนี้โอ้ยต้องขับช้าๆค่ะ ใกล้แล้วเพื่อนๆ เอาละข้างหน้านี่ค่ะ กำลังเริ่มคันนั้นมาก่อน เดี๋ยวเขาขอไฟขอทางเลยให้เขาไปก่อนแล้วกัน โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่ถนนมิตรภาพเรียบร้อย <laughs> กว่าจะมาถึงถนนมิตรภาพขอนแก่น เอาละเหลืออีก13 กิโลถึงขอนแก่นค่ะ ทำเวลาได้ดีค่ะ 7:13 นาที ไปต่อเรา ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นยังโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะแล้วก็เป็นตลาด เช้าที่ขอนแก่นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินตลาดเช้าสักหน่อย จะไปชมกัน เดินกัน แต่ว่ารถนี่ติดมากเลยนะคะวันนี้เพราะว่า เด็กนักเรียน ไปโรงเรียนกันแล้วรถก็เริ่มติดเริ่มเยอะกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดเช้ากันนะคะ นี่นะสิ่งที่น้อยใจที่สุดก็คือหาที่จอดรถยากมากมาก จะถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เนี่ย ยากมากๆที่เราจะได้จอดรถน้อยมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตรงนี้ละกัน นี่แหละ โอ้ยโดนด่าโดนว่า ขอโทษที <laughs> ไม่มีทางเลือกจริงๆเพื่อนๆมันแบบรถมันติดอ่ะ เดี๋ยวนะคะไปเรา เดินกันต่อ ไปหาอาหารเช้ากันค่ะ โอ้ยจะได้ข้ามไหมเนี่ยภาคทาง เมืองเป็น ความวุ่นวายที่เราจะต้องได้เจอแบบนี้เกือบจะ ทุกวันค่ะเพื่อนๆนี่ถือว่ารถไม่ติดเท่าไหร่นะเนี่ย เดินกันละอันนี้เขาขายเสื้อผ้า เป็น นะฮะ ร้านนี้ทำข้าวจี่อร่อยอร่อยนะเพื่อนๆนะคะ เนี่ย แล้วก็ ข้าวหลาม โอ้ย โจ๊กก็เป็นหม้อๆเลย ค่ะ
ไม่ได้กินได้นะจ๊ะมะพร้าวเผามะพร้าวสดจ้า
โอ้ของปิ้งย่างครบเลย ไปค่ะ น่ากิน อุ้ยกุ้ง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  ที่นี่ก็จะมีของสดๆนะ เขาจัดสวยมากเลยร้านนี้ จ้าจ้าจ้าไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ แฟนคลับ โอ้
20หมดเลยค่ะถ้าเอา3 ถุง50ลด10 บาทพ่อค่ะ
นี่สายน้ำผึ้ง อ๋อ อันนี้สายน้ำผึ้งนี่อะไร
สายน้ำผึ้ง 35 นี่ 40
อ๋อ จ้ะ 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 เดี๋ยวเดินขากลับออกมากัน ปลา
มันเป็นฝุ่นนี่พี่ มันจะอุดตัน
50 70
ส้มสายน้ำผึ้งจ้า
จ้า
โลละ 60 ค่ะ
จ้า
เลือกได้เลยค่ะ
ทำดี ทำดีมากเลย เดี๋ยวเรามาเลือกปลอกหมอนกันดีกว่า ว่าจะได้แบบไหนดี พี่คะ ปลอกหมอนพี่ขายยังไง จะซื้อหมอนขิดใบหนึ่ง
เออ มันอยู่เมืองเลย มันอยู่เมืองเลย มันมาหนาว
ยาย หอมกำเท่าไหร่ อ๋อ นี่หอมยายกำละ 10 บาท ดอกหอมนะยาย
ดอกหอมค่ะ
โอเค อายาย เอากำหนึ่ง ยายใส่ถุงไว้นะ เดี๋ยวฉันวนกลับมา
อย่างเดียวนะคะ
จ้ะ อย่างเดียวยาย เดี๋ยวเราไปเอาอย่างอื่นกันต่ออีก เอาอย่างละเล็กละน้อย ว่าจะซื้ออะไรอีกทีหนึ่ง มันก็มีหลายอย่างนะ อันนี้ก็จะเป็นธัญพืชถั่วห้าสี เอาสัก 20 บาท พี่คะ เอารวมนะ
ทุกอย่างค่ะพี่ อย่างละ 20 บาทค่ะ ข้าวไม่ข้าวสลัดน้ำจิ้มราคาเดียวกัน
เหรอ โอเค ไม่เอาข้าวเหนียวดำไม่ได้เหรอ
อันนั้นถั่วคนเดียวค่ะ
อ๋อ อ๋อ แบบนี้ถั่วอย่างเดียว ต่างกันตรงไหนเนี่ย โอเค อันนี้มีข้าวให้ด้วย อันนี้แบบมีผักเพิ่มให้ เอาแบบนี้ดี
เอาสลัดนะคะพี่ 20 บาทค่ะ
พี่เขาขายอยู่ตรงนี้แหละ ขายดีไหมพี่
ก็เรื่อยๆค่ะพี่